เรื่องราวที่น่าสนใจที่จะเล่าให้ฟังนี้ ก็คือเรื่องปัสสาวะบ่อยนั้น เกิดจากการดื่มน้ำมากจริงหรือไม่ หลายๆคนมักมีปัญหาปวดปัสสาวะบ่อย จนต้องเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยๆ คุณทราบไหมว่า อาการที่คุณเป็นอยู่เป็นอาการของการดื่มน้ำมาก ทำให้ต้องเข้าห้องน้ำบ่อย หรือว่าเป็นอาการผิดปกติของร่างกาย วิธีสังเกตง่ายๆก็คือโดยปกตินั้นคนเราจะปัสสาวะตอนกลางวันประมาณ สามถึงห้า ครั้ง และตอนเย็นถึงก่อนนอนอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และสำหรับคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี จะสามารถนอนหลับสนิทจนถึงเช้า โดยไม่รู้สึกปวดปัสสาวะ จนต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ย กระเพาะปัสสาวะของเรา จะเก็บน้ำปัสสาวะไว้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี และในขณะหลับนั้น ก็จะเก็บน้ำปัสสาวะได้มากขึ้น หากท่านใดมีการปัสสาวะบ่อยครั้งกว่านี้ โดยเฉพาะตอนกลางคืน ต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะนั้น มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายของคุณกำลังมีปัญหาบางประการ ก็อาจเป็นเพราะภาวะไตนั้นกำลังเสื่อมลง ทำให้ความสามารถในการขับน้ำและของเสียมีประสิทธิภาพน้อยลง แต่หากคุณเป็นคนที่ดื่มน้ำมาก ก็มีผลทำให้ไตขับปัสสาวะออกมามากด้วย แต่การปัสสาวะบ่อยลักษณะเนี้ย จะเกิดขึ้นเป็นครั้งเป็นคราว โดยเฉพาะช่วงที่ดื่มน้ำมากเท่านั้น และต้องไม่มีอาการอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ หรือปวดเมื่อยตามร่างกายร่วมด้วย แต่หากคุณปัสสาวะบ่อยและมีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยนั้น นั่นแสดงว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับไตแล้ว